สวัสดีค่ะ ออม Always Aom นะคะ คลิปนี้นะคะจะมารีวิวการจัดฟัน Invisalign นะคะ ที่ออมเคยลง IG ไปเมื่อ หนึ่ง ปีที่แล้วนะคะ ว่าเออตอนนี้ออมกำลังจะจัดฟันอีกรอบหนึ่งนะคะ จัดฟันรอบนี้ก็เป็นรอบที่ สอง ของออมแล้วนะคะ เพราะว่ารอบแรกเนี่ยออมจัดตอนที่กำลังเรียนมหาลัยอยู่นะคะ ประมาณ สิบ ปีได้แล้ว หลังจากที่จัดรอบนั้นออมก็ใส่รีเทนเนอร์แบบเป็นประจำอยู่แค่ประมาณปีถึงสองปีนะคะ หลังจากนั้นออมก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่นานขึ้นนานขึ้นจนมันยัดรีเทนเนอร์อันเดิมลงไปไม่ได้แล้วอะค่ะออมก็เลยปล่อยเลยไม่ใส่รีเทนเนอร์ต่อ ทีนี้พอเวลามันผ่านไป ห้า ปี หก ปีอะไรเงี้ยฟันมันเริ่มเคลื่อนเริ่มล้มเออทีนี้มันก็ค่อนข้างเป็นปัญหาว่าเวลาออมถ่ายงานนะคะออมจะเห็นตัวเองในกล้องว่าฟันเราอะมันเริ่มแบบไม่ได้เรียงตัวสวยงามแล้วนะ แล้วฟันล่างอะมันแบบบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวจนมันดันฟันบนให้แบบเหยินออกมาซี่นึงอะจริงๆอะมันก็ไม่ได้ดูแบบเป็นปัญหาใหญ่มาก แต่ออมรู้สึกว่าในระยะยาวอะถ้ามันดันแบบนี้เรื่อยๆอะในอนาคตอีกหลายๆปีกลับมารักษาอีกที มันก็จะเป็นการแบบยากแล้วหรือเปล่า แล้วพอฟันมันซ้อนกันมากขึ้นอะปัญหาพวกหินปูนอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นบ่อยมากกว่าปกติอยู่แล้วนะคะเออแล้วช่วงนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างอู้ฟู่นิดนึง <laughs> ก็เลยหาข้อมูลว่าเออเอาวะเดี๋ยวจัดฟันอีกรอบนึงดีกว่าครั้งเนี้ยฉันจะใส่รีเทนเนอร์สม่ำเสมอ อันนี้ก็เป็นความตั้งใจอีกอย่างนึงนะคะ ก็คือโอ๊ยรักษาเป็นหมื่นเนาะใส่รีเทนเนอร์ค่ะคิดย้อนไปยังเสียดายเลยว่าถ้าเกิดวันนั้นนะออมยังใส่รีเทนเนอร์ต่อเนื่องมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ต้องเสียเงินแบบหลักหมื่นเพื่อจัดอีกรอบแล้วป่ะโอเค ทีนี้พอออมมาหาข้อมูลนะคะออมก็สนใจเป็นการจัดฟันแบบใส เพราะเวลาเราจะถ่ายงานถ่ายแบบอะไรเงี้ยเราอยากให้มันแบบสามารถถอดเครื่องมือแล้วก็ยิ้มแบบไม่เห็นเครื่องมือด้วยนะคะ ฟ้าพีโรดแล้ว อุ้ยทีนี้ออมก็ไปหา search Google เลยว่าจัดฟันแบบใสอ่ะมันมีกี่แบบทำไมราคามันต่างกันจัง บางที่อ่ะสามหมื่น สี่หมื่นแต่บางที่แสนกว่าบาท จนออมแบบว่ารวบรวมข้อมูลมาได้นะคะ การจัดฟันแบบใสอ่ะเนี่ยเครื่องมือที่ออมจัดแบบนี้เป็นใสๆอย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกว่า Clear Aligner ค่ะ Clear Aligner คือการจัดฟันแบบใส แต่ Clear Aligner เนี่ยมีหลายยี่ห้อ ยี่ห้อแรกที่แบบโด่งดังมากทำให้ทุกคนรู้จักการจัดฟันแบบใสเนี่ยก็คือ Invisalign ค่ะ ข้อดีก็คือเหมือนแบบเป็นเจ้าใหญ่เป็นเจ้าแรกแบรนด์ดังได้มาตรฐานแลบของเขาอยู่ที่อเมริกานะคะ ก็คือเวลาเราจะจัดฟัน Invisalign เนี่ยเราก็จะมีการแบบสแกนฟันพิมพ์ปาก แล้วก็ส่งผลสแกนฟันเนี่ยค่ะ ไปยังแลบที่อเมริกาให้เขาผลิตเป็นเครื่องมือเป็นชุดๆๆออกมา แล้วส่งกลับมาให้เราที่ไทย แต่บางยี่ห้อที่เราเห็นโฆษณาจัดฟันแบบใส ราคาถูกจัดฟันแบบใส สามหมื่นห้าพัน อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกออมก็สนใจอันนั้นนะแล้วก็แบบงงมากทำไมราคามันต่างกันแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้เลยอะก็เลยรู้ว่าอ๋อ มันเป็น clear aligner เหมือนกันแต่คนละยี่ห้อนะคะมันไม่ใช่ของ Invisalign ซึ่งอันนี้มันก็จะมีผลิตมาจากหลายแลบหลายประเทศนะคะอ่ะทีนี้คนรอบข้างออมอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะเชียร์ Invisalign มากกว่านะคะคือออมก็กะว่าจะจัดเป็นรอบสุดท้ายของชีวิตแล้วนะคะก็เลยเอาว่าเอา Invisalign ก็ได้นี้ออมก็ไปโพสต์ใน Facebook เลยนะคะว่าเออสนใจจะจัดฟัน Invisalign ทำที่ไหนดีใครเคยทำคลินิกไหนแนะนำเข้ามาได้อะไรเงี้ยเพื่อนออมก็ทักมาบอกว่าเขารู้จักอยู่ที่นึงราคาโอเคแล้วก็แบบว่าเดินทางสะดวกอะไรเงี้ยก็คือที่ Smiley U Clinic นะคะที่ออมตัดสินใจไปทำ Invisalign ที่นี่เพราะว่าหนึ่งเดินทางสะดวกนะคะแล้วก็สองคือราคาไม่แรงมากที่นี่ก็คือมีให้เลือกหลายแพ็กเกจนะคะเดี๋ยวออมจะขึ้นแพ็กเกจเขาให้ดูตรงนี้ละกันจัดฟัน Invisalign อ่ะมันจะมีหลายแพ็กเกจนะคะทุกคนแต่ละแพ็กเกจนะคะก็จะต่างกันที่จำนวนเครื่องมือเป็นหลักนะคะโดยที่เราไม่สามารถเลือกแพ็กเกจเองได้นะคะคืออาจจะเล็งๆไว้คร่าวๆได้แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นต้องไปปรึกษาคุณหมอทีให้คุณหมอเป็นคนประเมินนะคะว่าเราเหมาะกับแพ็กเกจไหนอย่างของออมเนี่ยเคยจัดฟันมาแล้วหนึ่งรอบอ่าฟันมีปัญหาแค่ประมาณนี้ซ้อนกันแค่ตรงนี้ข้างในไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณหมอเขาก็เลยประเมินให้ออมอ่ะจัดฟันแบบแพ็กเกจ Invisalign Go นะคะได้เครื่องมือไม่เกินยี่สิบชุดขั้นตอนแรกเลยนะคะก่อนที่เราจะเริ่มการจัดฟันเนี่ยเราจะต้องมีการพิมพ์ปากแล้วก็เอ็กซเรย์ฟันก่อนนะคะเพื่อดูปัญหาในช่องปากทั้งหมดว่าตอนนี้เรามีปัญหาอะไรบ้างมีฟันคุดหรือเปล่าถ้ามีจะเอาออกไหมอะไรยังไงซึ่งออมเนี่ยเอ็กซเรย์มาแล้วนะคะมีฟันคุดทั้งหมดสี่ซี่ครบเลยออมก็จัดการเอาออกทั้งหมดนะคะแล้วก็นอกจากถอนฟันคุดก็จะมีขูดหินปูนอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะแล้วพอถึงวันนัดสแกนฟันสามมิตินะคะอันเนี้ยเราก็จะได้เป็นรูปฟันสามมิติของเราออกมาเลยค่ะพอวันที่ฟังแผนการรักษาเนี่ยว่าหนึ่งถึงยี่สิบมันจะเป็นประมาณนี้นะเราโอเคหรือยังถ้าไม่โอเคสั่งแก้ได้แต่ถ้าเกิดเราโอเคแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะคะเขาถึงจะส่งการยืนยันเนี้ยไปให้ที่แลบเพื่อผลิตเครื่องมือชิ้นจริงออกมานะคะอันแรกเป็นแค่ภาพสามมิติเนื้อให้เราเห็นความแตกต่างเฉยทีนี้ก็รอรับเครื่องมืออีกประมาณสองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนนี่แหละไม่แน่ใจนะคะ
จุดสองที่เขาเขียนอันนี้หมายถึงว่ามีต้องกรอลดขนาดฟันนิดนึง ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ลดมันอาจจะมีในเรื่องของการขยับที่ยากหน่อย แต่พอถ้าเรามีกรอให้ตรงเนี้ยมันเหมือนหลวมๆนิดนึง มันก็จะขยับได้ง่ายขึ้น
หลังจากที่ถึงวันนัดรับเครื่องมือนะคะเราก็จะได้เป็นเซต Invisalign แบบนี้นะคะคุณหมอจะให้เป็นถุงแบบนี้ออกมาข้างในถุงนะคะก็จะมีกล่องแบบนี้มาให้ โอ้โหอ้าวผิดฝั่งเอาใหม่ไหมดึงใหม่ดึงใหม่ <laughs> ไม่สวยเลยเอาใหม่ข้างในก็จะได้เป็นกล่องแบบนี้นะคะมีโลโก้ Invisalign เหมือนกันสีทองสวยหรูหรามากนะคะข้างในเป็นอะไรไม่รู้ไม่ได้เปิดมาเป็นปีแล้วอุ้ย สวย <laughs> นี่ก่อนเลยอ่าสวยงามนะคะข้างในนี้ก็จะเหมือนเป็นโบชัวรายละเอียดข้อมูล Invisalign ต่างๆตรงนี้นะคะก็จะเป็นตลับ Invisalign ที่เราจะต้องพกติดตัวตลอดเวลาไปอีกหลายเดือนนะคะอุ้ยมีที่ดึงตรงนี้ด้วยเก๋ๆหลุดแม่ นี่กล่อง Invisalign ของเขานะคะ สวยเนอะออมรู้สึกว่ามันสวยกว่าตลับคอนแทคเลนส์ไม่ใช่ตลับรีเทนเนอร์ทั่วไปอะเออเพราะอันนี้มันดูแบบหรูหราสีดำด้วยเวลาพกไปไหนก็ดูแบบว่าดูแพงนะคะ ตลับเนี้ยมันก็จะใช้เก็บชิ้นอุปกรณ์ของเราเวลาเราถอดเพื่อกินข้าวนะคะ แล้วก็คุณหมอจะให้เป็นอันนี้มาด้วยเป็น chewy ก็คือตัวยางเคี้ยวนะคะนี่นะคะ มันจะเป็นตัวยางกัดกัดอย่างเงี้ยค่ะ ตัวยางกัดเนี้ยเอาไว้ใช้ตอนที่เราใส่ชิ้นจัดฟันใสเงี้ยใส่เข้าไปกึบกึบแล้วก็จะใช้กัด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 นะคะ เพื่อให้มันแนบชิ้นงานมันแนบกับฟันมากขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวออมจะใส่ให้ดูนะคะ เซตนี้มันเป็นเซตสุดท้ายที่ออมจัดฟันนะคะ อันนี้เวลาถ่ายนะคะ ข้างล่างคือถ่ายแล้วก็กดดัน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  แล้วก็ข้างบนถ่าย กึก ดัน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 อืมก็คือแนะนำให้ใช้อันนี้นะคะ กัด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 ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ กัดไล่มาตั้งแต่กรามซ้ายถึงขวาขวาถึงซ้ายอะไรอย่างเงี้ยหลายๆรอบเลยนะคะ กัดเนี้ยกัด กัดยังยัง ฮะไล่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 อย่างเงี้ย ไล่ไล่เคี้ยวเคี้ยวข้างล่างค่ะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวทุกคนอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ จะบอกว่าที่ตอนแรกอะแผนการรักษาออมคิดไว้ว่ามันจะ cover เวลาประมาณ ห้าถึงหก เดือนเท่านั้น แต่ด้วยความที่ออมไม่มีวินัยในตัวเองนะคะ ออมใส่เครื่องมืออะไม่บ่อยเท่าที่เขากำหนดให้ใส่ และออมเคี้ยวไอ้ยางเนี้ยน้อยเกินไป จากที่ว่าเซตหนึ่งอะค่ะ มันควรจะใส่แค่ เจ็ด วันหรือ สิบ วัน แบบอาทิตย์เดียวอาทิตย์เดียวอาทิตย์เดียวอะไรเงี้ย ถ้าเกิดครบ ยี่สิบ เซตอะห้าเดือนหรือ หก เดือนอะก็ควรจะจัดเสร็จแล้วนะคะ แล้วคุณหมออะบอกว่าให้ใส่วันหนึ่งอะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะคะ วันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ใช่ไหม มันก็หักไปได้แค่กินข้าว สาม มื้อ มื้อละครึ่งชั่วโมง ถอดแปรงฟันอะไรเงี้ยก็หมดแล้วอะซึ่งของออมเนี่ยเพลิดเพลินกับการกินแบบกินข้าวเช้าเสร็จอีกแป๊บเดียวก็เที่ยงแล้วว่าออมก็อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหลังเที่ยงเดี๋ยวหลังเที่ยงจะหยิบมาใส่ พอหลังเที่ยงปุ๊บออมกินข้าวช้ามันแบบมันบ่ายโมงแล้วว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็เย็นแล้วว่าออมก็เลยแบบไม่ค่อยได้ใส่อะเออนิสัยไม่ดีนะคะ อันนี้คือไม่ควรทำตามเลยมันทำให้ระยะเวลาการจัดฟันของออมอะเพิ่มขึ้นไปอีกสองเท่าอะจาก ห้าหก เดือนนะคะกลายเป็น หนึ่ง ปีเต็มเลยนะคะ การใส่เซตหนึ่งกี่วันเนี่ยอันนี้จะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณหมอนะคะ คุณหมอก็เห็นแหละว่าเออฟันออมมันไปตามเครื่องมือไหมถ้ามันยังไม่ได้ที่ต้องการยังไม่ได้แนบสนิทขนาดนั้น คุณหมอก็จะให้ใส่ต่อไปนะคะ คือของออมเนี่ยแทบจะโดนใส่เซตละ สอง อาทิตย์ สอง อาทิตย์ สอง อาทิตย์ยาวมาเรื่อยๆจนถึงจบเลยนะคะ อันนี้คือเป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้ออมจัดฟันใสนานเป็นปีนะคะ เพราะว่าออมไม่มีวินัยในการใส่นั่นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเคี้ยวชิวี่นี่นะคะ หลังจากที่คุณหมอเขาให้เครื่องมือมาใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีการนัดเจออีกสองเดือนอะไรเงี้ยครั้งแรกหลังจากนั้นอะหมอถามเลยว่าเคี้ยวอันเนี้ยบ่อยไหม อ้าวหมอรู้ได้ไงวะว่าออมมั่นใจมากออมบอกว่าบ่อยนะคะเคี้ยวทุกครั้งที่ใส่เครื่องมือเลยค่ะบอกอันไหนเคี้ยวให้ดูหน่อย <laughs> ว่าเคี้ยวไล่จากแบบขวาไปซ้ายอย่างเงี้ยเคี้ยวกึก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 เสร็จเก็บใส่กล่องหมอบอกว่าอ๋อเคี้ยวเนี่ยต้องเคี้ยวย้ำละสิบครั้งเลยนะคะออมก็แบบอืมอ๋อเหรอถึงว่าสิ <laughs> ทำไมถึงนานบางครั้งเนี่ยออมก็ส่องกระจกดูแล้วดูอีกนะว่าเราใส่อะมันแนบแล้วมันกดไปได้แค่นั้นแหละแต่หลังจากที่เคี้ยวอันเนี้ยเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวไปอีกอะมันลึกลงไปได้อีกอะทุกคนก็คือเออหมอพูดอะไรก็ต้องทำตามนะคะอย่ามาทำแบบออมการสังเกตเครื่องมือว่าอันไหนของฟันบนอันไหนของฟันล่างอะเออคือออมอาจจะสังเกตจากอันนี้เอานะคะคือข้างบนเนี่ยมันจะมีแบบฟันกระต่ายใหญ่หน่อยเนาะข้างล่างก็จะเป็นฟันเล็กๆเรียงกันนะคะแต่ถ้าเกิดใครกลัวสับสนนะคะ detail มาละเอียดมากเลยนะมันจะมีตัวอักษรเขียนบอกไว้นะคะว่าถ้าเกิดเป็น U ยี่สิบ L ยี่สิบ แปลว่าอะไร U ก็คือ up นะคะ upper ข้างบนเออก็คือเป็นเซตของข้างบนนะคะคู่ที่ยี่สิบกับ L ยี่สิบ ก็คือ low ก็คือข้างล่างนะคะคู่ที่ยี่สิบเหมือนกันซึ่งเขาจะมีตัวอักษรเนี้ยบอกทุกๆเครื่องมือเลยนะคะกันเราใส่สลับใส่พลาดแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีพิมพ์เป็นโลโก้ Invisalign ไว้ด้วยนะคะแบบของแท้นะอะไรอย่างนี้ซึ่งไอเซตอุปกรณ์เนี่ยนะคะคุณหมออ่ะเขาก็จะได้จากแลบที่อเมริกามาตั้งแต่เซตหนึ่งถึงเซตยี่สิบเนี่ยน่าจะได้มาพร้อมกันนะคะออมคิดว่าแต่คุณหมอเขาจะให้เรากลับบ้านนะคะมาเปลี่ยนเองอะรอบละสี่เซตสี่เซตสองเซตอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะนัดมาดูความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนี่เวลาเราได้มาเราจะได้มาเป็นซองแบบนี้นะคะเป็นซองซิปล็อกแพ็คมาแน่นปิดสนิททุกอันนะคะด้านหลังนะคะเขาก็จะเขียนรายละเอียดบอกหมดเลยว่าอันนี้คือชื่อเรานะคะธัญลักษณ์เสริมทรัพย์คุณหมอที่ดูแลเคสเราชื่ออะไรแล้วก็ของซองเนี้ยเป็นของคู่ที่สอง of ยี่สิบนะก็คือคือทั้งหมดมียี่สิบเซตแต่ว่าเซตเนี้ยคือเซตที่สองนะคะและออมจะมาบอกข้อดีกับข้อเสียนะคะแล้วก็ความต่างระหว่างการจัดฟันแบบใสกับการจัดฟันแบบเหล็กลวดธรรมดานะคะเพราะออมเคยผ่านประสบการณ์การจัดทั้งสองแบบมาแล้วนะก็เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ฟังแล้วกันการจัดฟันแบบเหล็กอะค่ะออมว่ามันดีตรงที่มันสามารถค่อยๆปรับดึงลวดขยับฟันอะไรแบบทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนซี่ไหนยังไม่ชิดก็ปรับเฉพาะซี่นั้นทุกเดือนทุกเดือนมันเป็นการเจอคุณหมอบ่อยนะคะแล้วก็ถ้าเทียบกับ Invisalign นะคะราคาก็ถูกกว่าประมาณครึ่งหนึ่งใครที่ไม่ได้ซีเรียสว่าเออเห็นเหล็กจัดฟันแล้วไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยออมว่าจัดฟันแบบเหล็กอะก็ดูน่ารักดีนะคะ <laughs> แบบว่าสดใสสมวัยได้เปลี่ยนสียางทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็เป็นข้อดีเนอะแต่ว่าข้อเสียก็อย่างที่บอกค่ะมันไม่สามารถถอดเครื่องมือได้ระหว่างการรักษาเลยต่ำๆจัดฟันลวดออมว่าก็น่าจะมีสองปีขึ้นไปนะคะอ่ะระยะเวลาจัดฟันก็นานกว่าแล้วก็การจัดแบบเหล็กอะค่ะมันจะมีส่วนที่ปลายลวดอะมันทิ่มเหงือกทิ่มกระพุ้งแก้มนะคะทำให้แบบเป็นแผล บ่อยมากนะคะ การปรับลวดในแต่ละเดือนแต่ละเดือนน่ะคือมันแบบทำให้ฟันแบบขยับชิดตึงมากขึ้นเนี่ยเจ็บนะมันมันเจ็บออมจำได้ว่ามันเจ็บกว่าจัดแบบใสนะคะ แต่ถามว่าไอ้จัดฟันแบบใสเนี่ยมันไม่เจ็บเลยหรอทุกครั้งที่เราเปลี่ยนเครื่องมือค่ะจากเซตหนึ่งไปเซตสองเซตสองไปเซตสามคือทุกครั้งที่เราขึ้นเซตใหม่อ่ะมันจะปวดปวดตึงๆอยู่ประมาณ สองถึงสาม วัน แล้วแต่เซตบางเซตก็แบบขยับน้อย ก็ปวดตึงๆวันเดียวอ่ะบางเซตแบบมีการเปลี่ยนแปลงของฟันเยอะอย่างเงี้ยเออออมก็จะปวดตึงๆอยู่ประมาณ สาม วันนะคะ แต่มันไม่ได้ปวดขนาดร้าวทำอะไรไม่ได้อะมันแค่ตึงๆนิดหน่อยนะคะ คือทนได้แล้วเจ็บน้อยกว่าจัดแบบลวดแน่นอน ข้อดีอย่างของการจัดแบบใสนะคะ ก็คือมันถอดเข้าถอดออกได้ตลอดเวลา ข้อดีที่เห็นได้ชัดเลยก็คือมันแทบจะไม่เห็นเลยค่ะว่าเราจัดฟันอยู่ คือถ้าแบบมองไกลๆพูดยิ้มถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลย ไม่เห็นเพราะว่าเครื่องมือมันใสมากนะคะเออจะบอกว่าตอนจัดแรกๆนะคะออมแบบว่าพูดไม่ชัดนิดหน่อยนะคะ ดูแบบน่ารักขึ้นมาทันทีเลยเหมือนแบบว่ากลับมาใส่เหล็กจัดฟันอีกแล้วพอแป๊บนึงมันก็จะปรับตัวได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะอัดคลิปถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะออมก็จะถอดนะอืมระหว่างทำก็ไม่มีอะไรมากก็คือไปหาคุณหมอช่วงไหนหินปูนเยอะคุณหมอก็ขูดหินปูนให้ รับเครื่องมือเซตถัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงช่วงสุดท้ายของการใส่อะค่ะ คุณหมอบอกว่าใส่ถึงแค่เซตที่ สิบเจ็ด พอนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันประมาณไหนแล้วเหมือนที่เขาคำนวณจากแลบมาเซตที่ สิบเจ็ดอะคือเซตสุดท้ายของออมนะ คือการที่จะทำให้ฟันอะมันเคลื่อนมันบิดอะเป็นเซตสุดท้าย แต่เซตที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอะคือการค่อยๆรวบตึงให้ฟันชิดขึ้น ชิดขึ้น ชิดขึ้นเออซึ่งต้องดูเป็นเคส by เคสไปนะคะ คนไข้แต่ละคนผลลัพธ์ออกมามันจะไม่เหมือนกัน คุณหมอก็เลยนัดถี่มากๆ ช่วงสุดท้ายของการจัดอะใส่เซตที่ สิบแปด ชิดเข้ามาอีกหน่อยนึง เราโอเคหรือยัง ถ้าเกิดยังไม่โอเคก็คือจะให้ใส่เซตที่ สิบเก้า ต่อ แล้วคุณหมอเช็คให้แบบละเอียดมากนะคะ ใช้ไหมขัดฟันนะคะ เช็คว่าฟันอะมันห่างหรือว่ามันชิดเกินไปไหม เช็คทุกร่องของฟันนะคะ อันนี้คุณหมอก็คือใส่ใจรายละเอียดมากนะคะ แล้วไม่ใช่คุณหมอตัดสินใจเองนะ เขาถามเราตลอด เขาถามออมตลอดว่าน้องออมโอเคไหมล่ะ ถ้าเกิดออมโอเคแบบนี้แล้วหมอก็โอเคนะ สั่งพิมพ์ฟันได้เลย สั่งทำรีเทนเนอร์ได้เลย แต่ถ้าน้องออมยังไม่โอเคเดี๋ยวหมอจะให้ใส่อันนี้ต่อเดี๋ยวจะสลับใส่อันนี้อะไรเงี้ย คือมัน detail มากๆค่ะ แล้วคุณหมออ่ะคือใจดีมากทุกคน ถ้าเกิดใครไม่ชอบเข้าคลินิกทำฟัน ไม่ชอบเจอหมอฟัน เพราะว่ามีประสบการณ์อันเลวร้าย หมอดุหมอทำเจ็บอะไรเงี้ย ออมแนะนำที่นี่เลยนะคะ อันนี้คุณหมอที่ออมทำด้วยชื่อคุณหมอคุณาภานะคะ เป็นคุณหมอประจำเคสออม โคตรใจดี คือออมคิดว่าเป็นหมอเด็กอะทุกคำที่คุยกับออมอะเดี๋ยวหมอปรับเตียงลงนะคะ อ้าปากหน่อยนะ ตรงนี้จะรู้สึกเจ็บนิดนึงนะ เก่งมากเลยค่ะ โอเคน้องออมดีมากเลยค่ะโหเอานึกว่าแบบคุณครูอนุบาลคือใจดีมากนะคะ ถ้าเกิดใครสาย sensitive อย่างออมเนี่ยมาได้นะคะ แบบ request คุณหมอได้เลยนะอ๋อแต่ว่าออมไม่รู้ว่าแบบแต่ละเคสเนี่ยเขาจะแบ่งไปให้คุณหมอดูแลยังไง แต่ว่าถ้าเกิดอยากทำคุณหมอเดียวกับออมอย่างเงี้ยก็ลอง request ไปที่คลินิกได้นะคะ เป็นคุณหมอจัดฟันโดยเฉพาะนะอ่ะสรุปสุดท้ายนะคะ เราก็จัดฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการจัดฟันแบบใส Invisalign ที่ Smiley U Clinic นะคะ ราคาที่ออมจัดฟันมานะคะ ที่นี่ก็คือ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จัดในแพ็กเกจ Invisalign Go นะคะ แต่ละช่วงเวลาทางคลินิกเขาก็จะมีส่วนลดมีโปรโมชั่นอะไรแตกต่างกันไปนะคะ ลองไปถามคลินิกดูได้ว่าราคามันอาจจะไม่ได้เท่าที่ออมบอกแบบเป๊ะๆนะ เขาอาจจะมีแบบค่านู่นค่านี่หรือลดนู่นลดนี่อีกอ่ะ ให้ลองไปถามคลินิกโดยตรงได้เลยนะคะ เดี๋ยวออมจะขึ้น contact ทางคลินิกไว้ให้นะคะ มีแอดมินคอยตอบ LINE แอดตลอดเวลา แอดมินก็คือพนักงานที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ พี่คนนั้นก็น่ารักใจดีมากนะคะ พูดดียิ้มแย้ม คือมาที่นี่ไม่ต้องซีเรียสเรื่องบริการเลยนะคะ ไม่มีแบบว่ามาหน้าดุดุแล้วแบบว่านัดกี่โมงอะไรเงี้ย ไม่มี โอเค พูดยาวมากนะคะ ออมจะพยายามตัดให้คลิปแบบว่ากระชับสั้นเข้าใจง่ายที่สุด แต่คือออมก็อยากจะรีวิวแบบละเอียดมากๆค่ะ เผื่อมันจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจอยู่จริงๆนะคะ สรุปสุดท้ายเลยนะคะ ออมก็แนะนำคลินิกนี้นะคะ Smiley U Clinic นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจจะไปจัดฟัน จริงๆที่นี่เขามีทั้งจัดแบบลวดแล้วก็จัดแบบใสแหละ แต่ว่าอย่างที่ออมทำเนอะก็คือจัดฟันใส Invisalign นะคะ คุณหมอใจดีนะคะ ใส่ใจรายละเอียดมากๆ ราคาโอเคนะคะ ไม่แพงจนเกินไป มีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆ ยังไงลองถามที่คลินิกดูได้นะคะ แล้วก็คลินิกก็มาง่ายเดินทางสะดวกนะคะ ติด บี ที เอส เลย บี ที เอส เสนานิคมเลยนะคะ ลง บี ที เอส แล้วเดินเข้าคลินิกได้เลย หรือถ้าเกิดใครขับรถไปแบบออมอย่างเงี้ยใกล้ๆคลินิกอะค่ะเขาจะมีตลาดอยู่ สามารถขับรถไปจอดในตลาดได้เลย ใบเสร็จจากที่คลินิกทำฟันนะคะ สามารถเอามายื่นให้ที่จอดรถจอดฟรีนะคะ ยังไงถ้าเกิดใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์ถามออมมาได้นะคะ ถ้าเกิดออมตอบได้ออมจะตอบให้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเคสของการทำฟันนะคะ เดี๋ยวออมจะทิ้ง contact ทางคลินิกไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เข้าไปออลองปรึกษาแอดมินหรือว่าปรึกษาคุณหมอที่คลินิกก่อนได้สำหรับคลิปนี้ออมก็มีอะไรมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูคลิปมาจนถึงจบนะคะ ไว้เดี๋ยวมีอะไรดีออมจะมารีวิวให้ฟังคราวหน้านะคะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ